ไล่สดไล่สด จูงมือกันหน่อย
ถ่ายคลิปครับเอาไปลง YouTube สวัสดีครับ วันนี้มาปลูกไร่นะครับมาปลูกมันมาไล่ครับมาปลูกมัน นะครับ ใช้เชือก สองเส้นครับ เชือกแต่ละเส้นก็จะมีมาร์กนะครับความ ระยะต้นปลูก เสียบตามเชือกที่เรามาร์กไว้ ต้นมันใช้ เครื่องตัดนะครับ โดยการ วางท่อนมันไว้ในไร่แล้วก็ใช้เชือก ใช้เครื่องไปตัดนะครับ ผลงานก็ ปลูก ปลูกไปแล้วก็เดินไปเอาต้นมันนะครับไม่ ไม่ต้องมีคน ย้ายไว้นะครับ โดยใช้คู่ถังนะครับ คู่ถังไปเก็บท่อนมัน โดยเอาตาขึ้นนะครับยัดใส่คู่ถังแล้วก็มาเสียบนะเพื่อความรวดเร็ว จะเสียบตามรอยที่มาร์กไว้นะครับ
อยากจะอ่านนะ
ท่อนพันธุ์จะตัดเอาเฉพาะท่อนที่สมบูรณ์นะครับจะเห็นว่ามัดนี้ตัดแค่สามท่อนครับ ยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน ท่อนปลายจะไม่ปลูกนะครับ เพราะเปอร์เซ็นต์การงอกมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ละ ท่อน ท่อนพันธุ์เก็บไว้นานพอสมควรนะครับไม่ใช่ท่อนพันธุ์สด
เนี่ย มันจะ คงแม่นถนน
เอาไว้ข้างหลังเลยเอาต้นมันไว้ข้างหลัง
เอามันนี่แหละเอาไว้
นอนไว้ข้างหลังเลยเดี๋ยวยก เออ
ล้มแล้วถ้าชน
เดี๋ยว ปีนี้ฟ้าฝนดีไม่ได้ทำระบบน้ำนะครับ เนื่องจากว่าขุดมัน ปลายเมษาแล้ว ปลูกเสร็จเราก็จะมาฉีดน้ำยาเร่งรากนะครับ โดย โดยที่เราไม่ต้องแช่ท่อนพันธุ์ ก่อนหน้านี้ก็ฉีดยา ที่ลำต้นไปแล้วนะครับแอคคาร่าป้องกันเพลี้ยนะครับ ฉีดเสร็จแล้วเราก็จะมาพ่นยาเร่งเร่งรากนะครับโดย ไม่แช่ถ้าเกิดแช่นี้คนงานสู้ไม่ไหวนะครับแสบตา เพราะผมเห็น แถวภาคเหนือนะครับ จะตัดต้นมันบ่มใส่กระสอบแล้วก็ เอาไป ที่แปลงนะครับขนจากบ้านไปที่แปลง แล้วจากแปลงก็มีคน ไป วางต้นมันเป็นท่อนแล้วก็มีคนเสียบตามนะครับอันนั้นมันหลายขั้นตอนผมว่ามันยุ่งยากนะครับวิธีนี้จะเป็นวิธีที่สะดวก นะครับ แรงงานก็ใช้อยู่ประมาณสักสิบคนนะครับปลูกได้วันละยี่สิบสามสิบไร่นะครับ ตกคนละ สามไร่สี่ไร่นะครับ ส่วนท่อน ที่ ไม่ได้ไม่ได้ตัดนะครับเราก็จะมาตั้งไว้อย่างเงี้ยครับ คือ ต้นพันธุ์ปีนี้ ตัดแล้วมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยสดนะครับแต่พร้อมงอกนะครับเพราะว่าฝนฝนดีต้นมันแบบนี้จะงอกเร็วนะครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเนาะเหนื่อยก็ทนเอาได้เงิน นะครับค่าแรงก็วันหนึ่งหลายร้อยนะครับ <laughs> แต่จะจะจะเสร็จแล้วครับเนี่ย ผลงานปลูกงานมาต่อเนื่องเป็นเดือนแล้วนะครับเนี่ยเหนื่อยแล้ว ปกติจะทำได้เร็วกว่านี้แต่ตอนนี้มันเริ่มจะล้าแล้วครับเพราะปลูกกัน ติดต่อมาเป็นเดือนแล้ว อาชีพ เสียบมันนะครับหรือว่าปลูกมันก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่ อ่าเป็นอาชีพ เฉพาะหน้าฤดูสั้นนะครับตามฤดูกาลนะครับแต่ สร้างรายได้ให้กับคนงานปลูกมัน ได้มากมายพอสมควรนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชม นะครับขอบคุณครับผม